เฮ้ยจักรยานเท่ว่ะ
เอ๋ไร
คันละกี่บาท
สองพัน
สองพันเลยบ่
สองพันเฉย
นู่นสู้คันนู้นไม่ได้คันนู้นห้าพัน
ไหน
นู่น
มาปาง
อันเนี้ยของอาจง
โอ้อันนี้
แซดแซดแซด
ไม่ใช่ คันนู้นอ่ะคันนู้นอ่ะซ่อมไปแล้วห้าพัน
จง
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ราคาซื้อราคาซ่อม
แซดยิ้มยิ้มให้ลุงจงดูแซด
ไม่
เอามา นี่นี่นี่ไปที่เดิมนะ
โอ้
เราจะไม่ออกถนน
ลุงจงถ้าวนไปทางนี้มันง่าย
ไม่ไม่ไม่เราจะไม่ออกข้างนอกอันตราย
โอ้ยอยากออกถนนไม่ได้หรอ
อยากออกเลย
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวโอ้ยชนกรรมการเรานี่
ดูหมูดูรถ
ไม่เอาอีกรอบหนึ่งแล้ว
โอ้ยเดียวโอ้ย
พร้อมยังไปนี่นะ
สแตมออกส
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนับก่อน
นุก ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้อง
เดี๋ยวนับก่อนนับก่อน
ไป
ไปนี่นะ
เออ
ฟังเสียงนกหวีดนะ
นั่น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 
ฟังเสียงนกหวีดนะ
น้าจงสแตมตด
สามสอง ไป <laughs> ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
น้าจงใช้มือ โอ้ยเราปั่นไม่ถึงอ่ะ
<laughs> อะไร ฮะ ทำไมไม่ไปกับเขาล่ะ ใครโซ่หลุด ใครโซ่หลุด ไหนใครโซ่หลุด
ไม่รู้
เอาเบลแพ้แล้ววะ เอาเมื่อกี้ยังได้ที่หนึ่งอยู่เลย
คนสาม
คนสี่คนสามคนสี่คนห้าอยู่นู่น
คนหกล้มอีกแล้วหกเจ็ด
นู่นหกเจ็ดแปดอยู่นู่น
แปดสแตม
ไหนหกเจ็ดแปดอยู่นู่น
ไปนั่งตรงไหน
ไหน
ไม่
ป้าปางปรับบอกให้มาปางหน่อยสิลุงจง
แค่นี้แหละเดี๋ยวมันจะ
ไอ้เจ๊เต็มคนสุดท้ายลุงจงของมาปางก็ปั่น
ขับมีแรง ที่แปดเข้ามาแล้วไหนใครล้มเมื่อกี้
สแตม
ทำไมต้องล้มล่ะ
หนูว่าแล้วต้องลงสักครั้งหนึ่ง
อ้าสแตมอ่ะมันล้อมันชนเสาหรือเปล่าแล้วมันรถมันก็เอียง
เอาเหรอเอียงเลยบ่ พอแล้ววันนี้พอแล้ว
เอ้า ไม่ใช่เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย เบ๊เบ๊เอ็งว่าเขาที่หนึ่งกับไอ้ไอ้แสนเอ็งว่าใครชนะ เออก็ให้เอ็ง